สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ แม่น้อยลูกดกมาหาแล้วค่ะ มื้อนี้แม่น้อยสิเอา อ่า บรรยากาศครึ้มครึ้มฝนนะคะเนาะ จะจับเอาจะเอากล้องตั้งตั้งอ่าจับไว้ท่าเบิ่งผู้บ่าวเด็กน้อยสองคนเพิ่นเลิกเรียนนะคะเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นมีของเซอร์ไพรส์ซื้อของเซอร์ไพรส์มาไว้ให้ลูกนะคะ กะอยากเบิ่งอาการว่าถ้าลูกเห็นแล้วจะเป็นจั่งใดนะคะ แม่น้อยก็เลยแบบว่า จะตั้งกล้องจับหน้าบ้านไว้นะคะจับเบิ่งว่าเวลาเพิ่นเลิกเรียนมาแล้วเพิ่นมาเห็น เพิ่นมาฮอดบ้านแล้วเพิ่นสิมีอาการแบบใดนะคะ เพราะว่า อ่าพ่อเพิ่นต้องการที่จะให้จะเห็นว่าลูกเพิ่นสองคนนะคะเลิกเรียนมาเป็นจั่งใดนะคะ อ่าแม่น้อยก็เลยตั้งกล้องจับไว้ค่ะเพิ่นบอกว่าให้ต้องให้ตั้งกล้องจับไว้หน้าบ้าน โดยที่ว่าเขาบ่เห็นเขาสองคนนั้นบ่เห็นนะคะ ว่ามีกล้องจับไว้นะคะก็แอบไว้นะคะแล้วก็สิเบิ่งอาการนำค่ะว่าเพราะว่าปกติปกติแล้วเวลาผู้บ่าวสองคนเพิ่นเลิกเรียนแล้วเพิ่นย่างกลับบ้านเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใดกันแน่แน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าผู้บ่าวสองคนเพิ่นจะกลับบ้านกันเองค่ะช่วงนี้แม่น้อยก็บ่ได้ไปรับเนาะค่ะเนาะคอยมาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าเพิ่นจะมีอาการแบบใดแบบใดแหน่เนาะค่ะเนาะ
I got those things. You even got so Okay, bye for now. Hi, Daddy.
Uh-oh. You like it? Oh, I like it.
Of course.
I have a coat on.
Yeah.
It's not like I'm gonna take it off. I always, I always, I always wear it.
No, no. Is that not too high? What? Is that too high is up here? Look.
Okay, I got it.
One. Your hand here. Your hand. It's soft. Come on. Theo, come on. Come on.